สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดนะคะ วันนี้สองหนุ่มหล่ออีกแล้ว หล่ออีกแล้วค่ะทุกคน กำลังใส่ชุดเลยตอนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะไปไหนนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้พระเอกของเรากำลังแต่งตัวหล่ออยู่นะคะ ยังเหลือหน้านะคะ ยังเหลือหน้า ขาแล้วก็หูนะคะ ที่ยังไม่ได้ใส่นะคะ ใส่ใส่ขาให้ก่อนนะคะ ชุดของเราสลวยสวยงามมากนะคะ โอ้ย หมูหมูกับมากวนสร้างเนาะ หมูหมูอย่ากวนสร้างแม่ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ควานกันนะคะ โอ้ย โอ้ย ไม่เห็นไม่เห็น โอ้ย ไม่เห็นช็อตเด็ด โอ้ย มือนี่ ทำไมไม่ส่ง <laughs> ทำไมไม่ส่งไปหาพี่ควานเมื่อกี้ ไม่เห็นช็อตเด็ดเลย
นี่นี่นี่
เลยไม่ได้เห็นหล่อลื่นเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ควานนะคะ
เอ๊ะ
โอ้ย
ไอ้
มากับพ่อหมา อัน วันนี้วันนี้เราจะไปไหนคะทำไมแต่งตัวหล่อจังเลย
ไปบ้านน้องบ่อพลอยครับ
ไม่พ่อแต่งตัวหล่อจังเลย
เออ
เอาเหรอ เปียว เราจะไปบ้านน้องบ่อพลอยนะคะ วันนี้ จะไปหาสาวบ่อพลอย วันนี้ จะมีกิจกรรมให้เราทำอีกแล้วนะคะ จะมีกิจกรรมให้เราทำอีกแล้ว เราจะไปอ่า กินบุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่ผลไม้ บุฟเฟ่ผลไม้ที่บ้านน้องบ่อพลอยนะคะ ก็ต้องแต่งตัวหล่อๆหน่อยนะคะ ทองแท่งก็แต่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ คนละมุมนะคะ คนละมุม แต่งด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวกวนกันนะคะ เออตอนนี้ก็แต่งตัวหล่อๆก่อนนะคะ จะไปบ้านสาวทั้งทีต้องแต่งตัวหล่อๆหน่อย เราจะไปกินบุฟเฟ่ผลไม้กันนะคะวันนี้ โดยครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะ เป็นสื่อกลางนะคะ เป็นสื่อกลาง ได้มาบอกกล่าวให้อ่าครอบครัวของเรา ไปร่วมกินผลไม้ด้วยนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็แต่งตัวนะคะ แต่งตัวแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วก็จะเดินไปที่บ้านน้องบ่อพลอยนะคะ อยู่ที่ข้างหน้าศูนย์นะคะ ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกล เดี๋ยวเราจะไปดูตอนถึงบ้านน้องบ่อพลอยกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านน้องบ่อพลอยแล้วนะคะ นี่นะคะ เจ้าของบ้านนะคะ ใส่ชุดสวยงามมากนะคะ ตอนนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นอ่าโต๊ะจีนของเรานะคะ โต๊ะจีนผลไม้ของเรานะคะ วันนี้ นี่นะคะ แตงโมนะคะ อุ้ยตรงนี้เดี๋ยวแสงบัง แตงโมสับปะรดนะคะ แคนตาลูปแตงกวากล้วยนะคะ อุ้ยเยอะแยะมากเลยผลไม้ของเราวันนี้ น้องช้างของเราอิ่มอิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้อิ่มอีกแล้ว น้องแฝดของเราก็กำลังมาถึงข้างหน้าบ้านนะคะ มาถึงข้างหน้าบ้าน ข้างล่างก็จะมีอ่าหญ้านะคะ ต้นหญ้าปูข้างล่างนะคะวิผลไม้ของเราเยอะแยะมาก น้องช้างของเราตอนนี้ก็มาเตรียมพร้อมรอแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นพังนิ่มนะคะ ใส่ชุดแดงตรงนี้เป็นพังนิ่มนะคะ แล้วก็พายนิ้งหน่องนะคะ พายนิ้งหน่อง ตรงนี้พายนิ้งหน่องนะคะ อันนี้พายรัชตะนะคะ พายรัชตะ อันนี้เจ้าของบ้านของเราน้องบัวพลอย น้องบัวพลอยแสนสวยของเรานะคะ วันนี้ก็น่าจะมากันแค่นี้นะคะ ก็จะมีน้องอรไทยทองคำทองแท่ง อ่า แม่สายฟ้าแล้วก็น้องน้ำเพชรนะคะ น่าจะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็รอเวลาสักครู่นะคะ รอเวลาสักครู่ น้องช้างของเราก็จะได้กินแบบอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้
เขาอีฟ้ามันหลุดออกแล้วหลุดออกเมื่อวานนี่กองงงงเลย
มาแล้วมาแล้วทีมงานของเราทีมงานของเราเดินทางมาถึงแล้วนะคะนำหน้าโดยน้องน้ำเพชรนะคะ น้องเพชรนะคะ ทองแท่งนะคะ ทองแท่ง น้องทองคำนะคะ ตามด้วยน้องอรไทยทำไมต้องเดินคู่กันมาเนี่ย <laughs> ไม่ห่างกันเลยนะคะ ไม่ห่างกันเลย โอ้ยน้องบอพลอยแอบกินผลไม้แล้วค่ะทุกคน เจ้าบ้านนะคะ เจ้าบ้านแอบกินผลไม้แล้วนะคะ ตอนนี้แอบกินผลไม้แล้ว เสพก้อนมูเลยบอพลอย อร่อยก่อนเพื่อนเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้รอเวลาสักครู่นะคะ รอเวลาสักครู่ น้องช้างของเราก็กำลังมาพร้อมเพรียงกันน่าจะครบทุกเชือกแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะครบทุกเชือกแล้วนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศระหว่างที่รอน้องช้างมาครบนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูสาวสวยนะคะ ไปอีกแล้ว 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 จะแอบไปกินผลไม้ก่อนเพื่อนนะคะน้องบ่อพลอยติดแม่สายฟ้าบ่อ๋อ ติดแม่สายฟ้านะคะ โอ้ย ดูดูไปคอเคลียร์กับแม่สายฟ้านะคะ ติดแม่สายฟ้ามาก นี่น้องบ่อพลอยว่ามามาแม่แม่แม่มามาหนูจะพาไปกินผลไม้ก่อนนี่ หนูจะพาไปกินผลไม้ก่อนเพื่อนเลยอืมอืม
มีน้ำเพชรสวัสดีค่ะ
ทางนี้ย้อนแสงนะคะทางนี้ย้อนแสง โอ้ยผู้บ่าวผู้สาวนี่กับบ่ห่างกันเลยเนาะ ดูนะคะ ไม่ยอมห่างกันเลย ติดกันมากนะคะติดกันมากถ้าออกงานด้วยกันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ไม่ยอมห่างกันเลยนะคะ ตอนนี้น้องช้างของเราแต่ละเชือกก็ ตั้งหน้าตั้งตามองมาที่ผลไม้ของเราแล้วนะคะ <laughs> ผลไม้ของเราก็น่ากินมากๆเลยนะคะ น่ากินมากๆเลย ถูกใจน้องช้างของเราเอ้ยน้องบัวพลอยจะมาอีกแล้ว <laughs> น้องบัวพลอยจะมาอีกแล้วนะคะแอบมาเรื่อยๆแอบมาเรื่อยๆนะ ลอยลอย ลอย ลอย อย่าเผลอนะพี่ควานอย่าเผลอนะ
กระดองเองสิลุยก่อนเลยนะ
เออ เออพ่อไม่กับไปหยอกเนาะ พ่อไม่กับไปหยอกให้อรไทยอันนี้เนาะ
จิ้นคู่จิ้น
เออ เออ
หางชี้ฟ้าแล้วนะ
ไปแกล้งนะคะพ่อไหมไปแกล้งน้องอรไทยนะคะ
หางชี้ฟ้าแล้ว
แกล้งน้องอรไทยแล้วพ่อไหม
หางบาอันหางเบา
เดี๋ยวรออีกสองเชือกนะคะรออีกสองเชือกนะคะเราก็จะได้เวลา กินบุฟเฟ่ผลไม้ของเราแล้วนะคะ โอ้ยอรไทยอรไทยจะแอบมากินผลไม้อีกแล้วนะแต่ละเชือกนะคะ
หนูหิวหนู
ตั้งหน้าตั้งตารอแล้วนะคะ
หลบมาค่ะลูกหลบมา
โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็มาครบแล้ว น้องช้างของเรามาครบแล้วนะคะ โอ้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้นะคะ สายฟ้าสายฟ้ากับน้ำเพชรนะคะ <laughs> สายฟ้ากับน้ำเพชรนะคะ ส่งเสียงเจ้ยเจ้วแล้วนะคะตอนนี้ส่งเสียงเจ้ยเจ้วแล้วนะคะ ตอนนี้ แม่น้องบ่อพลอยก็กำลังมาแล้วนะคะ นี่นะคะแม่น้องบ่อพลอยอยู่ข้างหลังน้องอรไทยนะคะตอนนี้เราจะพาไปดู นี่นะคะนี่สาวสวยของเรานะคะ ค่ะวันนี้ก็ก่อนที่เราจะร่วมกินผลไม้ด้วยกันนะคะก็ให้น้องช้างของเรานะคะแดนโชว์หน่อยนะคะ ให้น้องช้างของเราแดนโชว์ก่อนนะคะโอ้ยแอมเปะแล้วแอมเปะแล้ว <laughs> เออดูทองคำดูทองคำดู <laughs> เพลง เรา ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นช้างนักแสดงของเรานะคะเป็นช้างนักแสดงนะคะสปิริตของนักแสดงนะคะก็คือถึงไม่มีเพลงเราก็เต้นได้นะคะ <laughs> ไม่มีเพลงก็เต้นได้นะคะดูนะคะดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทองคำนะคะเดี๋ยวเราไปดูทองคำทองแท่งนะคะโอ้โหย ดูทองคำถอยไปไหนอะทองคำถอยไปไหนอะ ไปหลบอยู่ข้างหลังทองแท่งนะคะ
แฝดไม่ยอมใครเลยนะคะ
อ่า
โอ้โห บอกแล้วว่าทีมงาน
อ่ารัชตะรัชตะเก่งมากนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
อันนี้เจ้าของงานกินก่อนเพื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> กินก่อนเพื่อนแล้วนะคะ
ถูกใจมากเลยนะคะ
เออ มีการแดนโชว์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี คุณแม่ เอฟ ซี จากชลบุรีนะคะที่อ่าได้อ่ามอบผลไม้นะคะ ได้เลี้ยงผลไม้ให้กับน้องช้างของเรานะคะ ได้เลี้ยงผลไม้ให้กับน้องช้างของเรา ก็ขอให้คุณแม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะทำบุญกับสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมี ค่าอาหารนะคะ ค่าอาหารน้องช้างนะคะ มอบให้กับน้องๆช้างของเราทุกๆเชือกด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี มากๆนะคะ ดูเจ้าบ้านของเราก็เจ้าบ้านของเราก็ยืน กินรอนะคะ ระหว่างที่ อ่า คุณแม่นิกนะคะ มอบอ่าค่าอาหารให้กับน้องช้างของเรานะคะ ค่ะก็ถึงเวลานะคะ ถึงเวลาที่น้องช้างของเรารอคอยแล้วนะคะ แล้วก็จะให้น้องช้างนะคะ ร่วมกินโต๊ะจีนช้างด้วยกันนะคะ วันนี้
ของฝากนะคะ เดี๋ยวไว้ให้
วันนี้เราก็ได้ทั้ง อ่า กินโต๊ะจีนช้างนะคะ แล้วก็มี คะแนนนะคะ มีคะแนน ผลไม้ มีคะแนนอ่าค่าอาหารนะคะ แล้วก็มีของฝากข้างหน้าด้วยนะคะ มีของฝากข้างหน้าให้กับน้องช้างของเราทุกๆเชือกด้วยนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าวันนี้น้องช้างของเราจะอิ่มน้ำสำราญกันอีกแล้วนะคะ อิ่มน้ำสำราญกันทั่วหน้านะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะ ที่เป็นสื่อกลางนะคะ ได้ชักชวนให้อ่าครอบครัวของเรานะคะ ได้มาร่วมรับประทานอาหาร ได้มาร่วมกินโต๊ะจีนช้างวันนี้ด้วยนะคะ ก็ ขอบพระคุณครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะครอบครัวคุณแม่ เอฟ ซี จากจังหวัดชลบุรีนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี จากจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่ได้มาเลี้ยงอาหารช้างของเราในวันนี้นะคะ ได้อิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ